อยากได้นี้อ่ะ
โยเฌอแตมเลือกแล้วทำไงอ่ะ
ซื้อนี้แหละเราจะได้ทำอาหารเป็น
อ๋อเฌอแตมเขาซื้อตู้เย็นแล้วเขาจะทำอาหารเป็น
กดน้ำได้เลย
ไม่เอาอ่ะมันยากฉันไม่ชอบกินอย่างนั้นมันต้องรอชิ
ไม่เอาอันนี้จบ
เออ
ฮะ
แต่อันนี้มันของญี่ปุ่นอันนี้มันของญี่ปุ่น
แต่นั้นมันจากยุโรป
เออ โอ้โหตอนนี้ยุโรปกับญี่ปุ่นสู้กันให้เด็กๆช่วยเลือกดีไหมว่าเอาอะไรอันไหนดี
อ่ะช่วยกันโหวตหน่อย
เซตหนึ่งได้ทั้งหมดอันนี้เลยเหรอ
โอ้โห ดูอุปกรณ์ทำผมกันนะครับเฌอแตม
วันนี้มาดูตู้เย็นค่ะ
ฮะ
ฮะ
<laughs> แล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้
ฉันแค่อยากรู้เฉยๆอย่างนี้ไง
<laughs> นี่คืออะไรอ่ะ
อุปกรณ์ทำผมเนี่ยโยดูดิ
อ๋อทำผมเป็นเกลียว
อันเนี้ยอยากได้มากเลยอ่ะที่หนีบผมและเป่าผมอันเดียวกัน
ๆโอ้
สองหมื่น
โห
แพงไหม
แพง
แพง
หมื่นเก้าพันเก้าร้อยอ่ะหนีบก็ได้เป่าก็ได้แล้วก็เหมือนแบบผมไม่เสีย มาเป็นกล่องไดร์เป่าผม
เขาขายเป็นเซตๆเลย
ใช่ ตอนนี้เฌอแตมมันเริ่มเป็นสาวแล้วไง ซอยสลง <laughs> ซอยสลงซอยสไลด์อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดอยากจะม้วนอยากจะอะไรอ่ะอยากให้เขาทำเองเอาอุปกรณ์ไปแล้วก็หัดม้วนหัดอะไรแต่งหน้าแต่งตัวเอง
อยากทำ
แต่จริงๆวันนี้มาดูตู้เย็น
ใช่
แต่มาโดนที่ทำผมเกี่ยวไว้ก่อน
ตกซะก่อน ใช่
อ๋อ วินี่ไงตู้เย็นพูดถึงก็เจอเลยทำไมอ่ะทำไมดูตู้เย็นน่ะ
เนี่ยตู้เย็น โอ้ยตู้เย็นที่บ้านเสียมาจะครึ่งปีแล้วจ้างงมากว่าอยู่ยังไงอยู่เป็นมนุษย์ถ้ำมากเลยอ่ะ
<laughs> นี่บ้านแม่ปูเป้ไม่มีตู้เย็นมาจะครึ่งปีแล้วนะ
คือตอนนี้มีแต่ไซส์เล็ก
เออ ตู้เย็นเสีย
ไซส์แค่นี้ค่ะมีเล็กกว่านี้อีก
เออ
มีไซส์เล็กอยู่หนึ่งอัน
เออ
ใส่เข้าไปแบบแม่ยัดได้แน่นมากเลยนะเหมือนเล่น
เออ
puzzle อ่ะเอานั้นต่อนี้ต่อตรงนี้แต่ว่ามันจะแช่น้ำไม่ได้
เออ ของ ของเยอะไง
โอ
แล้วตู้นิดเดียวต้องบริหารอย่างดี
้ ใช่ก็คือแช่น้ำขวดใหญ่ไม่ได้แช่น้ำไม่ได้เลยที่บ้านไม่กินน้ำเย็นทำน้ำแข็งไม่ได้
<laughs>
แล้วก็เฌอแตมเริ่มบ่นว่าจะซื้อผลไม้ก็ไม่มีที่เก็บ
เออ
นี่ถ้าแตมไม่บ่นก็ไม่ซื้อนะ
<laughs> ตู้เย็นที่บ้านเราอ่ะจุดที่วางอ่ะมันแบบค่อนข้างที่จะเป็นมุมแบบลำบากในการเลือกตู้เย็นมาใส่
เครื่องเก่าอะค่ะก็เลือกนานหายากมากที่สเปคอะมันจะไปลงกับตำแหน่งที่เราตั้งไว้ได้
อืม อืม
เพราะว่ามันค่อนข้างแคบพอแคบถ้าเราซื้อแบบว่าคิวใหญ่ๆอะมันก็จะเต็มไงเพราะว่านอกจากตัวตู้เย็นแล้วอะเขาจะต้องแบบให้ตั้งห่างจากด้านหลังเท่าไหร่ด้านข้างเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เอาแล้วอย่างเงี้ยไว้ได้ไหมแม่วัดไหมยัง
ตู้ อันเนี้ยได้แล้วนี้ไม่เห็นใหญ่เลยอันเก่าอะคือเจ็ดสิบเซนคือเรารู้สึกว่าอาจจะได้เจ็ดสิบห้าอาจจะได้อยู่
เหรอแล้วเวลาเปิดเปิดไงอันนี้
นี่ไงเปิดทางนี้อยู่แล้ว
ตึงเออ
แต่อันนี้มันก็ธรรมดามากเลยนะ
เออเรา
คิดถึงตู้เก่าเลยอะ
เราอยากจะได้ตู้เย็นที่มันไม่ธรรมดา
อืม
มีระบบอัจฉริยะตู้เย็นที่แบบว่าใช้ไปซักผ้ารีดผ้าได้อย่างเงี้ย
<laughs> ใใช้เราก็ได้อย่างนั้นน่ะ
<laughs> แล้วตู้นี้แปลกจังเลยอ่ะนี่เขาแช่ยังไงอ่ะ
โย
ฮะ
นี่เครื่องอบผ้าไหม
เอาเหรอแบบนี้ยังไม่ถูกใจใช่ไหม
มันเฉยๆอ่ะ
เฉยๆอ่ะไปไปดูซิมีแบบให้เลือกอีกเยอะแยะไหม
ไป ครั้งที่แล้วอะค่ะกว่าจะได้นะไปเจอเครื่องที่ชอบที่สุดก็คือเป็นเครื่องนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยเพราะว่า
เออ ได้เครื่องนำเข้ามาไง
ขนาดก็คือพอดีแล้วก็ไม่ต้องเผื่อด้านข้างเพราะเขาระบายความร้อนจากด้านบน
เออ เออ
แล้วก็มีตั้งหกประตูอะแล้วก็ประตูสัมผัสแตะปุ๊บมันก็กระเด้งเปิดอะ
เออ เออมันอัจฉริยะเนอะ
ใช่
สิบกว่าปีแล้วนะตู้นั้นน่ะเออพูดถึงตอนนี้ยังดูโอเคอยู่เลยนะ
ใช่ ยังดูใช่มันยังดูทันสมัยดูเลิศอยู่เลยแต่มันพังแล้วมันซ่อมไม่ได้
เออ มันพัง <laughs> ตู้เย็นซื้อจากเมืองนอกเนี่ยอย่าหวังจะซ่อมเลยพังแล้วปุ๊บพังเลย
จริง อะไรก็ไม่มีค่ะพยายามซ่อมแล้วก็ไม่สำเร็จเราก็ได้ยินว่าเหมือนเขาจะไม่มีเครื่องนำเข้าจากญี่ปุ่นแล้วนะเดี๋ยวนี้มาดูซิว่าจะมีอันไหนที่ถูกใจเรา
เออ <laughs> วิตู้นี้ไงมีทำน้ำได้ด้วยเนี่ยแต่มันใหญ่ไปนะอันตู้เนี้ยใช่ไหม
ใหญ่เกินจะมาในย่าใช้ตัวนี้
อ๋อเหรอ
เคาะแล้วมีเห็นไหม
อ๋อ คอแล้วมีไฟด้วย
เออเคาะเราเห็น
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ไม่ต้องเปิด
ฮัลโหลฮัลโหล มีใครอยู่ไหมอ่า
นี่
เนี่ยมีน้ำอยู่โอ้ใหญ่ไปใช่ไหมไว้ไม่ได้แต่ทำน้ำได้นะ
เนี่ย ใหญ่ไป ไป ก็นี่กดน้ำกดน้ำแข็งได้
พี่อยากจะได้สักเจ็ดสิบห้าครับแบบนี้มีไหม
มันจะมีหน้ากว้างเจ็ดสิบเซนแต่ว่าจะเป็นกดน้ำอย่างเดียว
ที่นี่ตู้เย็นเพียบอ๋อนี่เข้าได้
อ่ะ กดน้ำได
กด้น้ำได้
เปิดได้อย่างเดียว
ตื้อดึงเปิดข้างนี้
ฉันอยากได้อันนั้นที่มันมีไฟผลไม้อะ
ไฟผลไม้ไหน
เบโก้เคยไปเดินดูกับเฌอแตมแล้วเขาก็บอกว่ารุ่นเนี้ยเปิดแล้วมันจะมีเครื่องผลิตวิตามินอะไรไม่รู้อะทำให้ผักสดนานหน้าตาก็สวยนะ
อ๋อ
แล้วเวลาเปิดเขาจะมีไฟด้วยอะเนาะวันนั้นที่พี่เขาลองเสียบปลั๊กให้ดูอะ
ใช่
เย็นเร็วสองเท่า
ข้างล่างอะเป็นตัวที่แบบแช่ผักใช่ไหม
ใช่อ่ะไม่มีอ่ะ
แล้วห้องฟรีซอยู่ไหนอะ
ใช่ไหม
ช่องพิษด้านล่างครับ แต่ว่าถ้าเป็นสองประตูบนล่างจะเป็นตัวนู้น
อ๋อ
อันนี้อันนี้อันนี้ที่มันมีไฟตรงนี้
อ๋อเขาจะมีไฟข้างล่างเป็นถนอมอาหารถนอมผักผลไม้
เออ ตู้เย็นอะไรมันรู้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ช่องผักมันจะเป็นไฟสามสีอะครับ เป็นจำลองแสงอาทิตย์นะครับในรูป
หมายความว่าเวลาเราปิดมันก็ยังติดอยู่เหรออ๋อ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ผักก็เลยเหมือนอยู่ใต้แสงอาทิตย์ตลอดเวลาคงคุณค่าวิตามิน
ใช่ครับ ใช่
เอ และ ซี ได้นะยาวนานยิ่งขึ้น
เขาเรียกว่าจุดขาย
แต่ว่ากดน้ำจากข้างนอกไม่ได้นะ
อืม
ไม่เป็นไร
เอ้าเนี่ยเฌอแตมอ
ขวดน้ำก็
<laughs> อ้าวนี่เฌอแตมตัดสินใจมาแล้วเหรอฮะ
ยาก แค่แช่ผักเนี่ยนะบ้าน เราก็ไม่ได้ทำ
I I like to arrow for
อาหารความหมุนเวียนอากาศอะไรอย่างงี้ปะ
เออเย็นทั่วถึงทั้งตู้อ่ะ
ขอดูดูกันดี
โอเคโอเคโอเค
อ่ะมาดูตู้อื่นดูก่อนดูก่อนเผื่อเจอถูกใจกว่าแต่เราอะถูกจำกัดด้วยพื้นที่อยู่แล้ว
อ่ะ เนี่ยพื้นที่เรามันแค่นี้ไง
เออ
นอกจากว่าเราจะย้ายที่วางตู้เย็นเอาตรงนี้วางอย่างอื่นแล้วเอาตู้เย็นไปวางที่อื่น
เออ เออ เออ
นี่ซื้อแค่ไหนก็ได้
ไปวางตรงไหนบนหลังคาไหม
<laughs>
<laughs> กว้างๆเขามีอะไรคุยกันบ้างอะตู้เย็นน่ะนอกจาก มีแสงแดดให้ผักแล้ว
มันก็ต้องมี
กดน้ำกดน้ำแข็ง
ทำน้ำแข็งอัตโนมัติอย่างตู้อันเก่าเราใช่ไหม เติมน้ำใส่ตรงนี้แล้วมันก็จะทำน้ำแข็งเองลงตรงนี้ที่เราอยากได้เราก็อยากได้กดน้ำที่ฝาตู้เย็นเหมือนกันนะ
อ่าแล้ว อ๋อทำ
ก็จะมีเป็นโตชิบ้าตัว
อ๋อตัวชีบ้าตัวนี้กดน้ำได้
กดน้ำได้เลย
แต่น้ำเราก็ต้องเอาใส่ไว้ใช่ไหม
ใช่สิ
เราจะเอากดน้ำไปทำไมเราก็ซื้อน้ำไว้อยู่ที่บ้านอยู่แล้วเราจะเอากดน้ำไปทำไม
ก็ไม่ต้องยกน้ำเทอย่างเงี้ยก็กดไง
ไม่เอาอ่ะมันยากฉันไม่ชอบกินอย่างนั้นมันต้องรอชิ
<laughs>
เองมันง่ายกว่า
เติมน้ำตรงนี้ก็จะออกมาเป็นน้ำแข็งอัตโนมัติอยู่บนนี้ข้างบนเป็นช่องฟรีซข้างล่างก็คือ
ช่องเก็บผัก
ผักวางขนม
อ๋อนี่คือน้ำไว้สำหรับเติมกด
นี่ไงเนี่ย
ใช่ไหม
น้ำที่จะกินก็เติมตรงนี้
ก็ลำบากต้องมาเติมอีกแหละ ไม่เห็นจะชอบเลย เอาแค่ทำน้ำแข็งได้มีช่องฟรีซแยกช่องแช่ผักแยก
อันนี้ไง
ก็คือนี่ไง
แล้วก็แช่น้ำ
เบโก้นี่ไง
ไม่เห็นเคยได้ยินยี่ห้อนี้เลยอ่ะมันมาจากไหนอ่ะครับ
เป็นแบรนด์ยุโรปครับ
อ๋อมาจากยุโรปเลยอ๋อ
เอออันนี้ติด magnet ได้ไหม
ไม่ได้ครับมันเป็นหน้ากระจก
อ๋อติด magnet ไม่ได้นะครับเป็นกระจก เป็นกระจกและทีนี้
No
magnet ติดตู้เย็นเยอะแยะเอาไปไว้ไหนดีอะ
จริงด้วย
เออ
มีเยอะมากเลยอ่ะ
อะไร
เออ
มันนี้ติด magnet ไม่ได้
ฮะทำไมอะติด magnet ไม่ได้
มันเป็นแก้ว
ทำไงอะ
เราต้องมี
เรา เราต้องใช้ติด magnet ดิตู้เย็นอะ
ตู้เย็นบ้านนี้ต้องติด magnet
แล้วตรงนี้
ด้านข้างอะ
ด้วย
ด้านข้าง
ด้านข้างติดได้ปะ
ข้างติดได้
อ๋อติดด้านข้าง
อ๋อ ด้านข้างติดได้ ใช่ไหมมันต้องติดใช่ปะ
ต้องติด
ไม่แต่จริงๆแม่ชอบอันนี้เหมือนกันนะข้างล่างอะมันแบ่งเป็นหลายช่องไงเป็นหลายช่อง
เออ เก็บช่องฟรีซได้เยอะเนอะ
ใช
แต่เราจะ freeze ขนาดนั้นเลยเหรอ
่
ตู้เก่าของเราอ่ะมีช่องฟรีซตั้งหลายช่องมีช่องนี้เก็บไอติมช่องล่าง
เออเรามีช่องฟรีซสามช่องนะเล็กสองใหญ่หนึ่งอันนี้ทำน้ำแข็งอัตโนมัติไหม
เออ
ไม่ใช่เป็นแบบแมนนวลนะครับ
อ๋อนะ นี่ก็ดูสวยดีนะโย
สูงสูงสูงเหมือนเป็ดเลยอ่ะ
อ๋อ โอ้โหโยเราจะหยิบไข่ยังไงเนี่ย
เออนั่นน่ะสิอ๋อมันมีชั้นขึ้นมาตรงนี้อีกมันเลยสูง
ไหน แต่อันนี้ก็แคบเกินแคบไป
เออไหนดูช่องฟรีซอันนี้มีกี่อัน
เนี่ยข้างบน
มีอันข้างบนไม่ได้แบ่งเป็นแยกย่อยเนอะ
ใช่ใส่ได้เยอะถ้าจะเอานี้นะก็ซื้อกล่องอะไรมาใส่ไป
อ๋อ อ๋อ
สวย
อันนี้คือเนื้อสัตว์ข้างล่างก็คือผักผลไม้
อ๋อ
ซื้อนี้แหละเราจะได้ทำอาหารเป็น
อ๋อเฌอแตมเขาซื้อตู้เย็นแล้วเขาจะทำอาหารเป็น
แม่ทำเป็นอยู่แล้วชอบหาว่าแม่ทำอาหารไม่เป็นหนึ่งช้อยนะ
อ่า
ฮิตาชินี่ไงหุยแช่ผักเขียวสดเหมือนกันด้วย
โอ้โหดูดิเนี่ยนี่แช่มาเป็นชาติแล้วนะยังไม่เหี่ยวเลยอ่ะ
ช่องเนี้ยคือช่องที่ไม่เย็นเท่าช่องฟรีซแต่ก็เย็นกว่าช่องข้างล่างเอาไว้เก็บชีสเธอช่องนี้ไปเก็บชีสนี่มีช่องเก็บชีสนะอันเนี้ย
เออ
แต่เราจะกินชีสเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
เยอะเยอะ
ถาดวางกระจกนิรภัยวางได้ตั้งร้อยกิโลเลยนะเนี่ย
อันนั้นก็วางได้ตั้งร้อยกิโล
เออโอ้
โอ๊ย
แต่ว่าน้ำแข็งไม่ได้อัตโนมัติ
ทำไม
อยากได้อันนี้อ่ะ
โยชะแตมเลือกแล้วทำไงอ่ะ
เฌอแตมต้องค่อยๆดู
ชะแตมอย่าปักใจกับอันนั้น
เราซื้อตู้เย็นตู้หนึ่งเราใช้เป็นสิบปี
ใช้เป็นสิบปี แต่อันนี้เมื่ ของญี่ปุ่น อันนี้มันของญี่ปุ่น
แต่นั้นมันจากยุโรป
เออ โอ้โหตอนนี้ยุโรปกับญี่ปุ่นสู้กัน
แอล จี แอล จี มาเกาหลีมั้งเกาหลี
เออ
อันนี้ไม่ชอบอ่ะไม่ชอบที่จับแบบเนี้ย
เหมือนกัน
เออไม่ชอบ
อ่า
ต้องอ่ะ
Electrolux ก็น่าสนนะ
นี่ไงเขาก็คุยเหมือนกันว่าเขาคงปริมาณวิตามินซีได้นานเจ็ดวัน
เจ็ดวันเลยอ่ะ
เออเฮ้ยเดี๋ยวนี้ตู้เย็นจุดขายเขามีแปลกๆนะสมัยเราเราก็มีแค่ทำน้ำแข็งอัตโนมัติกด่น้ำนะเดี๋ยวนี้มีคงวิตามินซี
อืม ใช อืม
ซัมซุง
ซัมซุง
เกาหลีเกาหลีมาเรื่องหูชแตมแถมของกินเพียบเลยอุ้ยอยากได้ขวดน้ำอ่ะ
โอ้
แต่เราใช้ Apple
เฌอแตมได้มาโทรศัพท์
นี่ไง Apple
นี่ไงเขามีแอปเปิลให้เฌอแตมเลย
เต็มเลย Apple
ไม่หรอ
ทูโทนไฮเซนอันนี้ยี่ห้อนี้ก็ไม่เคยรู้จัก
โอ้มีหลายอันแล้ว
อืม
ให้เด็กๆช่วยเลือกดีไหมว่าเอาอะไรอันไหนดี
อ่ะช่วยกันโหวตหน่อยนี่แตม
ฮะ
โอ้นี้หรูหรา
อันนี้ อันนี้อันนี้ดูหรูหราหมาเห่านะ
เออดูสิเห็นไหม
สามชั้น
มีสกุลวางไว้ในบ้านเราอ่ะบ้านเราจะดูเป็นผู้ดีขึ้นเยอะเลยเฌอแตม
เอ้ย ที่เติมน้ำเหมือนเครื่องเก่าอันนี้ยี่ห้อเดียวกับเครื่องเก่าเรา
แล้วก็เป็นช่องๆเหมือนกันด้วยนะ
ใช่แต่เล็กอะหกสิบแน่เลยอะ
อืม อืม
ก็ลองอันใหม่มั่งสิ
เออคล้ายๆกันเลยอ่ะใช่ของเราเป็นชั้นๆแบบนี้
ใช่ เนี่ยใส่น้ำแข็ง
ลองอันใหม่มั่งสิ
อันนี้หนึ่งอัน แอลจี
เออ
อันนี้คืออะไรอะคะ
เป็นตัวทำน้ำแข็งเหมือนกันครับ
พออัตโนมัติน้ำแข็งจะไปอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
อืม
เติมน้ำตรงนี้อะคะ
ใช่
เติมทั้งน้ำกินและน้ำแข็งอะ
ใช่
หุยอันนี้เลิศ
อ่าเติมช่องเดียวเลย
มันขึ้นไปถึงน้ำแข็งได้ไง
เขาก็ต้องมีสายมีท่อต่อไปอะ
ไปท่อตรงไหนอะ
ท่อมัน
เห็นป่ะ
อยู่ข้างในตู้เย็นมันขึ้นเลย
ไม่ไม่มันไปไม่ได้
มันเป็นเมจิกไงอันนี้แหละมันอาจจะเอสเปรสโซ่
เออ เออ
แค่ดูสิดูสิตรงนี้มันไม่รู้อะ
พาจูนัม
เออ
เออมีเมจิก
ขึ้นไปตรงนั้นได้ไง
นี่ไงชแตมเขาเขาดูดน้ำขึ้นรูนี้นี่แหละไปเอา
ไม่ ไม่อันนี้มัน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 
มันไม่ได้ต่อกันเนาะ
เออเออ
ไม่ได้ต่อกัน
เนี่ยเฌอแตมกำลังสงสัยว่าเติมน้ำตรงนี้แล้วขึ้นไปทำน้ำแข็งตรงนี้ได้ยังไง
แม่ชอบอันนี้ดูนะมีผักใช่ไหม
เออ เออ
ล็อกความสดของอาหารเติมน้ำช่องเดียวด้วย
เออ
คือเครื่องเก่าอ่ะมันต้องดึงดึงอันนั้นมาเติมข้างนอกแต่อันเนี้ยเราสามารถยืนเทได้เลยสะดวกข้างหน้าก็มีกดน้ำได้แม่เอาอันนี้จบ
เออ เออ
ฮะ
<laughs> แม่
แม่เป็นคนใช้ตู้เย็นมากที่สุดในบ้าน
แม่
ว้าย
แม่เลือก แอล จี นะฮะส่วนเฌอแตมเลือกอะไรนะ
เลโก้
เบโก้ตู้เมื่อกี้
โทษแมโก้มันแบรนด์ใหม่เรายังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรหายากหรือเปล่า
ใช่ไง
เออ
ก็ต้องลอง give it a chance first ไม่อาจจะไม่ไม่เคยซื้อตอนนี้ก็ได้เราก็ต้องเป็นคนแรกๆที่ซื้อ
แล้วทำไมเราต้องสลับตัวเองด้วยล่ะ
ก็เพราะว่าฉันอยากได้อ่ะ
ลองให้เด็กๆโหวตดิว่าชอบของเฌอแตมหรือของแม่มากกว่ากันระหว่าง แอล จี เครื่องนี้
เครื่องนี้นะคะ
กับเบโก้เครื่องนี้เครื่องเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
หมื่นหกอันนี้หมื่นเจ็ด
หมื่นแปดก็
แพงกว่ากันหนึ่งพันอ่ะอัน
เครื่องนี้แพงกว่า
อืม
แต่เครื่องนี้ยุโรป
ให้ความพอดีกว่า
รับประกันคอมเพรสเซอร์
นี่
สิบสอง ปีอะไหล่สองปี แอล จี เมื่อกี้คอมสิบปีอะไหล่หนึ่งปีให้เด็กๆลองโหวตกันว่าจะซื้อเครื่องไหนดี
คนโหวตของแม่นะคะแม่ต้องการตู้เย็นอันนั้นจริงๆแล้วก็ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
เราจะได้เจอกันบ่อยๆวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ